รู้สึกดีใจครับที่นักเตะบ้านเราได้ เตะกับนักเตะที่แบบ ระดับระดับประเทศนะครับ ก็รออ่างทองขึ้นดิวิชั่น1
ก็ดีใจนะในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ว่ามีทีมใหญ่ๆมาอุ่นเครื่องในบ้านของเราอย่างเงี้ย แล้วก็มีนักเตะชั้นนำมากมายในเมืองไทยที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็ได้มาดูได้มีความสุข กับการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้
แฟนบุรีรัมย์กับแฟนอ่างทองก็มิตรภาพกันอยู่แล้วครับ มิตรภาพเป็นช่วยกันเชียร์ครับ ผมก็ช่วยเชียร์บุรีรัมย์ด้วยครับ
ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จะเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน นี่คือกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ไทยบุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่
ทำให้ดีที่สุดเคารพในอาชีพของเรา ให้เกียรติแฟนบอล เล่นให้เห็นว่าฟุตบอลอาชีพต้องเล่นแบบไหน ขอให้มีสมาธิทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันไล่อย่าประมาทอย่านึกว่าเป็นเรื่องสนุก มีโอกาสแล้วต้องใช้โอกาสให้เป็น เล่นตามแทคติกทุกอย่าง มีสมาธิ เสียบอลช่วยกัน press จบด้วยการทำประตู โอเคตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับทางเป็น ผู้ทำประตูตีเสมอให้กับสโมสรอ่างทอง FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 9 เคนดอน จาดอซิน ครับและแมตช์ต่อไปของอ่างทอง FC นะครับเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC นะครับ
ไม่ ได้ จับ
ก็เป็น friendly match นะครับ ขอบคุณแฟนบอล บุรีรัมย์ทุกคนที่มาเชียร์และเป็นกำลังใจให้ในสนามในวันนี้ วันนี้เราก็ rotation มากพอสมควรนะครับ เพราะว่าวันที่ 29 เรามีแมตช์อุ่นเครื่องที่จะต้องเล่นกับทีมชาติไทยอีกนะครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ ติดตามให้กำลังใจแล้วก็วันที่ 29 เจอกันที่ iMobile Stadium ครับ เป้าหมาย ก็คือ ต้องเป็นผู้ชนะครับ ขอบคุณมากครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย